สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมารีวิวเหรียญนะครับ เหรียญที่ ได้มานะครับ มีน้องๆทีมงานส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็ ประมาณว่ามาแนะนำให้เก็บสะสมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหรียญเหรียญบางรายการที่ได้มาเนี่ยคือผมได้มาในราคาพิเศษนะครับ ก็คือ ช่วงนี้เหรียญอะราคาไม่ค่อยสูงนะครับ ก็ เอาเป็นว่ามาแนะนำให้เก็บดีกว่านะครับ ว่าเหรียญประมาณเนี้ยเก็บได้นะครับเนี่ยผมก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันคร่าวๆนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญสิบบาท นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญผลิตน้อย แต่ว่าราคาไม่ไม่สูงมากนะครับ ก็คือเหรียญแบบเนี้ยซื้อเข้าอยู่ไม่เกินเหรียญละสิบห้าบาทนะครับ เหรียญเหรียญอ่าสิบ เหรียญสิบ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ คลิปนี้ แนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับ เก็บรอราคานะครับ เผื่อว่า ปีหน้าหรือว่ายังไงมันราคาจะสูงขึ้นนะครับ แล้วค่อยขายก็ได้นะครับ อันนี้เหรียญสิบบาทปีสี่สี่นะครับ อันนี้ที่ได้มานะครับ รีวิวให้ดูก่อน ปีสี่สามนะครับ ปีสี่สี่ ปีสี่สาม คลิปนี้ผมไม่พูดจำนวนการผลิตนะครับ พูดให้ดูแค่ปีพศแล้วกันนะครับ ปีสี่สี่ อันนี้ก็ปีสี่สาม ราคาพอๆกันนะครับ อันนี้ปี อ่าปีสี่สองนะครับ ปีสี่สองก็ยังซื้ออยู่นะครับ ปีสี่สองซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ เนี่ย ก็อ่า สิบบาทกำไรสิบบาทนะครับ สิบบาทปีสี่สองนะครับ ซื้อยังซื้ออยู่นะครับ ปีสี่สองซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ อันนี้ปีสี่หนึ่งเดี๋ยวดูดีดูดูดู ดูย่อยๆก่อนละกัน อันนี้ อ่าปีสามสี่นะครับ ปีสามสี่ก็ซื้ออยู่นะครับ ซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ผมผมถึงบอกว่ามาแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับ อันนี้ปีสี่หนึ่งราคาจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เหรียญละห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ ยกเว้นสภาพสวยๆ อันนี้คืออันนี้เหรียญเหรียญเก่านะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้ผมซื้อ ไม่น่าจะเกินห้าสิบนะครับ เพราะว่าตามที่น้องเขาแจ้งมานะครับ เพราะเพราะว่าเป็นเหรียญเหรียญดำเหรียญแบบเหรียญผ่านใช้เยอะนะครับ ตีเป็นเหรียญชำรุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพปกติแบบนี้นะครับ ปีสี่หนึ่งก็เหรียญละห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วแต่สภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าใหม่ๆผ่านใช้น้อยนะครับ สภาพใหม่ๆผิวเดิมนะครับ ก็รับซื้อหลักร้อย ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ สภาพสวยๆ นี่นะครับ อันนี้ผ่านใช้นะครับ เหรียญละ ตอนนี้เหรียญไม่เกินแปดสิบบาทนะครับ ปีสี่หนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ มาแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญนี้นะครับ ถุงนี้จะมีหลายเหรียญหน่อยนะครับ ก็จะมีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปีสี่สามนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นเป็นปีสี่สามแบบปกติอ่ะผมไม่ได้รับนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญลักษณะของการแบบยังไงอ่ะเหมือนกับ อ่าตัวเนี้ยมันจะเคลือบนิกเกิลนะครับแล้วนิกเกิลมันหลุดหลุดก่อนที่จะปั๊มก่อนที่จะตีเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็ซื้อมาเก็บนะครับผมไม่ได้ทำคลิป รับซื้อนะครับอ่าเหรียญเหรียญในลักษณะเนี้ยคือผมยังไม่ได้รับซื้ออันเนี้ยคือทีมงานแบ่งปันมาให้นะครับผมมีน้องๆทีมงานคอยหาเหรียญแล้วก็ แบ่งปันมาให้นะครับก็แนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับ แต่ว่าดูดีๆนะครับเพราะว่าเหรียญแบบเนี้ยมีบางคนแบบ เป็นเอาเหรียญปกติเนี่ยแล้วก็มาลอก ลอกนิกเกิลออกนะครับก็มันจะ มันจะไม่แบบ เรียบแบบนี้นะครับมันจะไม่เป็นรอยแบบรอยเรียบแบบนี้นะครับ นี่ครับอันนี้อันนี้มาแนะนำนะครับว่าเจอก็เก็บนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับซื้อนะครับ มีเหรียญ อ่าเหรียญแบบนี้นะครับมีสอบถามมาเหมือนกันเหรียญเนื้อเกินมีเรือแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับแต่ก็เก็บได้นะครับถ้าเกิดว่าจะส่งมาขายก็มันราคาไม่สูงอ่ะเหรียญละไม่เกินยี่สิบบาทนะครับมีเหรียญสองเหรียญส่งมาก็ไม่คุ้มนะครับผมแนะนำให้เก็บมากกว่านะครับ อันนี้สิบบาทออมสินนะครับก็เหรียญละยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบบาทนะครับถ้าเป็นออมสิน แบบนี้นะครับออมสินเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ สิบบาทออมสิน หนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ก็ซื้อเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับช่วงนี้ราคาแบบ ค่อนข้างจะ <laughs> ค่อนข้างจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับพ่อค้าแม่ค้าจะเหนื่อยสักหน่อยนะครับช่วงนี้ หนึ่งบาทปีสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะครับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับช่วงนี้ซื้อได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเหรียญเนื้อเกินมีเรือ ไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งอ่าถ้าปีสามหนึ่งอ่ะผมซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับถ้าปีสามศูนย์แบบเนี้ยซื้อเหรียญไม่เกินเจ็ดบาทนะครับ นี่นะครับปีสามศูนย์ไม่เกินเจ็ดบาทถ้าเกิดว่าปีสามหนึ่งซื้อยี่สิบนะครับ มีเหรียญห้าปีสี่หกมาหนึ่งเหรียญด้วยนะครับ นี่นะครับก็ ยังขายได้อยู่นะครับยังขายได้อยู่แต่ว่าราคาก็มีขึ้นมีลงนะครับช่วงนี้เริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยนะครับก่อนหน้านี้ผมซื้อสี่ร้อยหมดเลยแต่ว่าช่วงเนี้ยพ่อค้าในกลุ่มก็ขายกันสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราซื้อสี่ร้อยเราก็ขายไม่ได้นะครับผมตอนนี้ผมซื้ออยู่ไม่เกินสี่ร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับราคาปัจจุบันวันนี้วันที่บันทึกคลิปประมาณวันที่ยี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ก็เป็นเหรียญที่มาแนะนำให้เก็บแล้วกันนะครับเพราะว่า ราคา เก็บรอราคาดีกว่านะครับก็คือถ้าขายอ่ะมันได้น้อยนะครับคือผมแนะนำแบบนี้ดีกว่าแต่ก็คือ ถ้าจะขายจริงๆก็ขายได้นะครับราคาไม่สูงมากนักตามที่ผมแจ้งนะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับราคาที่ซื้อได้ตอนนี้ แล้วก็มีเหรียญ เอ่อสิบบาทปีห้าสามนะครับแบบนี้ซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับสิบบาทครุฑสภาพนี้ซื้อเหรียญละห้าสิบถึงแปดสิบบาทนะครับซื้อไม่ถึงร้อยนะครับตอนนี้ซื้อไม่ถึงร้อยก่อนหน้านี้เคยซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละร้อยนะครับก็เช่นเดียวกับเหรียญอื่นๆนะครับมีการแบบ ยังไงอ่ะ ซื้อขายค่อนข้างจะลำบากนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ก็ขายลำบากนะครับพอขายลำบากก็มีการลดราคาลงพอลดราคาลงนะครับราคารับซื้อก็ ลดลงด้วยนะครับอันนี้ก็คือ อย่างที่บอกนะครับแนะนำให้เก็บมากกว่านะครับแนะนำให้เก็บก่อนช่วงนี้รอราคาดีๆแล้วค่อยขายนะครับก็ เราเก็บเราสังเกตได้ทุกๆวันนะครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่ผลิตมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับเราเราก็ถึงแม้ว่าราคาจะ ปรับลดลงเราก็ยังเก็บได้นะครับเพราะว่าต้นทุนเราไม่เยอะเราเจอในระบบหมุนเวียนเราก็เก็บไม่ต้องเอาไปใช้นะครับรอเวลาว่า ราคามันสูงขึ้นราคามันดีขึ้นแล้วค่อยขายก็ได้นะครับแต่ถ้าขายช่วงนี้ก็ขายได้นะครับแต่ก็คือราคาตามที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับ นี่นะครับก็ ชุดนี้ผมซื้อมาประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองพันแปดร้อย นะครับก็เหมือนเหรียญนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ ห้าสิบถึงแปดสิบนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้า แบบนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับก็ลองลองลองดูคลิปแล้วก็ลองเก็บดูแล้วกันนะครับเจอก็เก็บนะครับใครที่ ไม่เชื่อก็ผ่านไปก่อนนะครับไม่ต้องเก็บใครบอกเอ้ย เออสิบบาทขายได้กำไร เหรียญละสิบบาทเองเหรอไม่เก็บดีกว่าน้อยเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องเก็บเพราะว่าเหมือนน้องคนที่เก็บคนเนี้ยนะครับเขาเขาเก็บได้เยอะนะครับกำไรเหรียญหนึ่งสิบบาทสิบบาทถ้าเป็นยี่สิบเหรียญแบบนี้ก็ก็สองร้อยนะครับอันนี้กำไรกำไรห้าบาทนะครับสามสิบเหรียญนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบถ้ารวมกันเยอะๆก็กำไรหลักพันนะครับเหรียญนี้ก็กำไรหลักร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเจอด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำแนวทางแล้วกันนะครับใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่คนที่เชื่อก็แบบนี้นะครับขายได้นะครับอันนี้คือคนที่เชื่อแล้วเขาก็เก็บนะครับเก็บเก็บจากไหนเก็บจากชีวิตประจำวันเก็บจากการสังเกตในชีวิตประจำวันเงินทอนแลกเหรียญอะไรได้มาก็ก็สังเกตนะครับเจอก็เก็บไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับลงทุนแค่ความรู้ความสนใจนะครับแล้วก็จะต้องเป็นความรู้ที่ถูกต้องนะครับจะได้แบบไม่เสียเวลาในการค้นหานะครับ นี่ครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ